ก็รอดอยู่ดีนะครับ จุดที่บางคนตอบมาบางเช่นตอบที่นี่เขาอัตลิรอดอีก C cat 1มีคนตอบด้วย ถ้าเดิน C cat 1นะครับ เม็ดที่หมากขาวจะเดินเนี่ยหมากขาวจะเดินที่นี่ครับ ง่ายๆเดินง่ายๆแค่นี้เลย ถ้าดำเดินตัดขาวจะอัตลิดำเดินต่อจะกินครับ ไม่มีอะไรสองห้องจริงแล้วสกัดจุดก็เดินเชื่อมธรรมดาไม่มีอะไรไม่ต้องสนใจรอดแล้ว C cat 1ยังไม่ใช่นะครับ C cat 1ยังไม่ใช่ ถ้า C cat 1แล้วถ้าสมมุติเราเดินที่นี่ถ้าอัตลิล่ะอัตลิก็เชื่อม เห็นไหมครับ เชื่อมแล้วมีอะไรไหมไม่มีอะไรเพราะคัดที่นี่ไม่ได้คัดที่นี่มาถูกกินสองห้องจริงนะครับ มีจุดไหนอีกจุดหมดได้ยังหมดแล้วเนาะจุดที่เดินแล้วตอบกันเยอะมากคือจุด D dog 2ครับ D dog 2เนี่ยหมากนี้เป็นหมากเซนเต้เซนเต้ยังไงคือถ้าสมมุติว่าหมากขาวเดินเชื่อมที่นี่
หมากดำตัด
หมากดำจะเดิน ถ้าขาวตะลิดำกินขาวตะลิดำเชื่อม ตายแล้วครับมีหนึ่งห้องจริงไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ ถ้าสมมุติว่าเราเดินที่นี่หมากขาวเดินที่นี่ล่ะเชื่อม
ซีสอง
หมากดำอัตลิหมากขาวโดนบังคับเชื่อมพอเชื่อมเสร็จปุ๊บเราอัตลินะครับถ้าอัตลิก็กินแล้วอัตลิอีกก็เชื่อมไม่มีอะไรเกิดถ้ากล่องยาพิษล่ะกล่องยาพิษก็กินอัตลิเชื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับ
บี
เดินที่จุด D dog 2เป็นจุดที่ถูกต้องนะครับ D 2เป็นจุดที่ถูกต้องนะครับจุดอื่นผิดหมดนะครับ จุด E 2ไม่ใช่แน่นอนนะครับ จุดอัตลิที่นี่ก็ไม่ใช่นะครับ โอเค ข้อนี้มีใครสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ